สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของมีดใบตายที่ผมใช้เป็นมีดประจำตัวนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีด Ka-Bar รุ่น BK2 นะครับ ที่ผมใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ผม modify ไว้เต็มที่ที่สุดของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวมามาดูตัวมันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะผ่านการใช้งานมาสาหัสสากรรจ์เลยนะครับ นี่เคลือบลงน้ำมันไว้นะครับ หลังจากไปออกแคมป์มาล่าสุดนะครับ ดูสภาพนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นมีดที่ผมใช้งานมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัพ อัพ skill มันอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวมันนะครับ เวลาผมเอาไปใช้งานนะครับ มันจะมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า magazine นะครับ ที่ผม modify ไว้ใส่อุปกรณ์ในนี้นะครับ ตอนนี้มันผมอยากใส่อุปกรณ์ให้มากขึ้นนะครับ ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ผมก็เลยไปซื้อไปได้กระเป๋าใบหนึ่งมานะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันนะครับ เหมือนกับซองแม็กนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะครับ เอาซอง magazine ตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะใส่อุปกรณ์เพิ่มได้นะครับ เทียบดูแล้วนะครับ มันก็จะใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับ ใหญ่กว่ากันนิดหน่อย ดูดูจากจากด้านบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลยของมันนิดเดียวนะครับ แต่ความยาวของมันเนี่ยประมาณเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็กะว่าจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมอยากเพิ่มอุปกรณ์ สองสาม ชิ้นนะครับ อย่างเช่นไฟฉายนะครับ ซึ่งในเนี้ยมันไม่มีนะครับ ไฟฉายนะครับ แล้วก็เครื่องกรองน้ำนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นหินลับมีดนะครับ ที่เป็นที่เป็นหินลับมีดอย่างดีหน่อยนะครับ เพราะว่าที่มีเนี่ยในนี้นะครับ มันอันเล็กนะครับ ลับยากนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าผมอัดอะไรเข้าไปในนี้มั่งนะครับ อันเนี้ยชุดเนี้ยผมใช้มาสิบกว่าปีได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ที่ใช้จุดไฟนะครับ ที่ผมเอาเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวไหนๆก็ติดเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่งเอ่อเอาไว้ก่อไฟนะครับ เป็น tinder stick นะครับ เป็นไม้สนนะครับ ก็จะใช้คู่กับแท่งแมกนีเซียมนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อน็อตหกเหลี่ยม เออไขควงหกเหลี่ยมนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตดีๆ มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ผมจะไว้คลายตัวด้ามนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เป็นสกรูหัวหกเหลี่ยมนะครับ นี่สนิมกินหมดแล้วนะ ผมไม่ได้ดูแลเลย เดี๋ยวต้องไปดูแลซะหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไขควงหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นหินลับมีดที่บอกนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นหินสำรอง จากยี่ห้อ Lansky นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ใช้ลับแล้วคมขึ้นง่ายที่สุดนะครับ ผมก็เลยมาติดไว้ใน มีดใบตายนะครับ เป็น BK2 ของผมนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นหินความละเอียดประมาณกลางๆนะครับ ของยี่ห้อ Lansky เขานะครับ ก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ แต่ผมเลือกสีแดงนะครับ จะเป็นความละเอียดแบบกลางๆนะครับ เวลาเราใช้งานนอกสถานที่นะครับ ก็จะใช้ลับได้นะครับ แต่ว่ามันแคบเห็นไหมครับ หน้ามันแคบผมได้หินลับมีดแบบหน้ากว้างมานะครับ หน้ากว้างมาแล้วก็ยาวประมาณยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็จะใส่ ในเนี้ยพอดีนะครับ ลองใส่ดูแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา เอ่อซอง magazine ตัวนี้ออกนะครับ ผมยึดไว้ด้วย carabiner เอ้ยเอ้ยเนี่ยนะครับ เอ่อ cable tie นะครับ เนี่ยนะครับสองจุด นะครับ เดี๋ยวก็จะแกะออก เนี่ยนะครับ รัดไว้ด้วย cable tie นะครับ ก็จะแกะออกแล้วก็เอาตัวเนี้ยกระเป๋าใบนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะหาไฟฉายขนาดเล็กมาเพิ่มนะครับ แล้วก็เครื่องกรองน้ำนะครับ เอามาเพิ่มนะครับ แล้วก็หินลับมีดด้วยนะครับ จะเป็นหินใบใหญ่หน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่มันยืดได้นะครับข้างๆเห็นไหมครับเนี่ย อ่าจะใส่อุปกรณ์ได้เพียบเลยนะ มีเนื้อที่เหลือเพียบเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นวัสดุตัวเดียวกับซองแม็กนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ และด้านขอบเนี่ยเขาก็แข็งแรงด้วยนะครับ เนี่ยเย็บมาอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเห็นมันแข็งแรงดีนะครับ ก็เลยจะเอามาเปลี่ยนกันนะครับ จะเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าได้ประโยชน์มากกว่านะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธียึดนะครับ หาวิธียึดกับตัวมีดอีกทีนะครับ ก็น่าจะเป็น cable tie เนี่ยแหละครับ เอาแบบใส่ได้ถอดได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดมีด BK2 ของผมนะครับ เดี๋ยวจะ ทำเสร็จแล้วนะครับ เอามาให้ทุกคนดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะใส่อะไรอุปกรณ์อะไรไปเพิ่มอีกนะครับ มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ